ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันสามารถที่จะมีเงินจำนวนมาก และมากกว่าที่ฉันเคยฝันไว้ ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับเงิน และเงินจะดูแลชีวิตฉันเป็นอย่างดี ฉันกำลังประสบกับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ และมั่งมีเงินทองมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ความมั่งคั่งของฉันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างถูกต้องดีงาม ฉันเลือกที่จะมั่งคั่ง และเลือกที่จะมีเงินมากมายเหลือกินเหลือใช้ ฉันมีค่าพอที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของฉัน คือการทำสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับตัวฉันและผู้คน ฉันถูกปลุกให้ตื่น เพื่อเชื่อมโยงกับความมากมาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันขจัดความคิดด้านลบเกี่ยวกับเงินออกไปจากชีวิตฉันแล้วในตอนนี้ ความคิดที่ยอดเยี่ยมกำลังเกิดขึ้นในจิตใจและสมองของฉัน เพื่อสร้างสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นช่องทางแห่งเงินมาให้ฉัน ฉันขอบคุณทุกๆความสุขที่เงินมอบให้ฉันในขณะนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันสามารถที่จะมีเงินจำนวนมาก และมากกว่าที่ฉันเคยฝันไว้ ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับเงิน และเงินจะดูแลชีวิตฉันเป็นอย่างดี ฉันกำลังประสบกับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ และมั่งมีเงินทองมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ความมั่งคั่งของฉัน คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างถูกต้องดีงาม ฉันเลือกที่จะมั่งคั่ง และเลือกที่จะมีเงินมากมายเหลือกินเหลือใช้ ฉันมีค่าพอที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของฉัน คือการทำสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับตัวฉันและผู้คน ฉันถูกปลุกให้ตื่น เพื่อเชื่อมโยงกับความมากมาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันขจัดความคิดด้านลบเกี่ยวกับเงินออกไปจากชีวิตฉันแล้วในตอนนี้ ความคิดที่ยอดเยี่ยมกำลังเกิดขึ้นในจิตใจและสมองของฉัน เพื่อสร้างสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นช่องทางแห่งเงินมาให้ฉัน ฉันขอบคุณทุกๆความสุขที่เงินมอบให้ฉันในขณะนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉัน และสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันสามารถที่จะมีเงินจำนวนมาก และมากกว่าที่ฉันเคยฝันไว้ ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับเงิน และเงินจะดูแลชีวิตฉันเป็นอย่างดี ฉันกำลังประสบกับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ และมั่งมีเงินทองมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ความมั่งคั่งของฉัน คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างถูกต้องดีงาม ฉันเลือกที่จะมั่งคั่ง และเลือกที่จะมีเงินมากมายเหลือกินเหลือใช้ ฉันมีค่าพอที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของฉัน คือการทำสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับตัวฉันและผู้คน ฉันถูกปลุกให้ตื่น เพื่อเชื่อมโยงกับความมากมาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันขจัดความคิดด้านลบเกี่ยวกับเงินออกไปจากชีวิตฉันแล้วในตอนนี้ ความคิดที่ยอดเยี่ยมกำลังเกิดขึ้นในจิตใจและสมองของฉัน เพื่อสร้างสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นช่องทางแห่งเงินมาให้ฉัน ฉันขอบคุณทุกๆความสุขที่เงินมอบให้ฉันในขณะนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันสามารถที่จะมีเงินจำนวนมาก และมากกว่าที่ฉันเคยฝันไว้ ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับเงิน และเงินจะดูแลชีวิตฉันเป็นอย่างดี ฉันกำลังประสบกับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ และมั่งมีเงินทองมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ความมั่งคั่งของฉันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างถูกต้องดีงาม ฉันเลือกที่จะมั่งคั่ง และเลือกที่จะมีเงินมากมายเหลือกินเหลือใช้ ฉันมีค่าพอที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของฉัน คือการทำสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับตัวฉันและผู้คน ฉันถูกปลุกให้ตื่น เพื่อเชื่อมโยงกับความมากมาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันขจัดความคิดด้านลบเกี่ยวกับเงินออกไปจากชีวิตฉันแล้วในตอนนี้ ความคิดที่ยอดเยี่ยมกำลังเกิดขึ้นในจิตใจและสมองของฉัน เพื่อสร้างสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นช่องทางแห่งเงินมาให้ฉัน ฉันขอบคุณทุกๆความสุขที่เงินมอบให้ฉันในขณะนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันสามารถที่จะมีเงินจำนวนมาก และมากกว่าที่ฉันเคยฝันไว้ ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับเงิน และเงินจะดูแลชีวิตฉันเป็นอย่างดี ฉันกำลังประสบกับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ และมั่งมีเงินทองมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ความมั่งคั่งของฉันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างถูกต้องดีงาม ฉันเลือกที่จะมั่งคั่ง และเลือกที่จะมีเงินมากมายเหลือกินเหลือใช้ ฉันมีค่าพอที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของฉัน คือการทำสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับตัวฉันและผู้คน ฉันถูกปลุกให้ตื่น เพื่อเชื่อมโยงกับความมากมาย ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันขจัดความคิดด้านลบเกี่ยวกับเงินออกไปจากชีวิตฉันแล้วในตอนนี้ ความคิดที่ยอดเยี่ยมกำลังเกิดขึ้นในจิตใจและสมองของฉัน เพื่อสร้างสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นช่องทางแห่งเงินมาให้ฉัน ฉันขอบคุณทุกๆความสุขที่เงินมอบให้ฉันในขณะนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ